เฮ้ยเอาไงดีวะเจ้าเขียวผมก็ไม่รู้เหมือนกันเลยครับผมมีลูกซองอยู่ตอนนี้ <laughs> อ้าวแล้วจะทำไงดีเนี่ยตอนนี้ SCP มันบุกออกมาแล้วเนี่ยฐานทัพเรามันกันไม่ได้อีกต่อไปแกหยุดยิงลูกซองก่อนเลยรู้ไหมกระสุนมันหายากแค่ไหนยังอีก อ่ะยังอีกไปไหนก็ไปไป <laughs> เอาละเจ้าเขียวก็บ้าไปแล้วเราจะทำไงดีเนี่ย SCP หลุดออกมาไปแล้วโอ้ยสูบบุหรี่สักมวนแล้วกันเครียด โอ้เจ้าชิงชาบนี่แกปกติหรือเปล่า ชิงชาบ คุยกับเราหน่อยโอ้โห ไปชิงชาบก็ไม่ปกติ <laughs> จะรอดได้ยังไงเนี่ยเรา เอาเอาสวยแล้วสวยแล้วอ่า โอ้ยบุหรี่สักมวน <laughs> เครียด เจ้าเจ้าเลสโอ้โหเลสแกมาแล้วเหรอแกปกติใช่ไหมเอาไงดีเนี่ย SCP มันหลุด <laughs> ปกติก็แย่แล้วตอนนี้ไม่มีไม่เหลือใครแล้วแหละเหลือแต่ไอ้เขียวเหลือแกคนเดียวแล้วเจ้าเขียวแกมาเรามาลูก ลูกซองโอ้โหกระสุนมันแพงรู้ไหมเนี่ย ออกไปเลย <laughs> นายอำเภอเครียดมาก <laughs> นายอำเภอเครียดมากตอนนี้ฐานทัพ SCP ระเบิดพังไปแล้ว อ่าเชื้อไวรัสอะไรเต็มไปหมดเลยครับสัตว์ประหลาดตอนนี้เจ้าเขียวก็มัวแต่ยิงลูกซองโอ้โหกระสุนมันแพงแกรู้ไหมเนี่ย ใช่ครับนี่คือ Incredibox อ่า Corrupt Box But Sprunki นั่นเองนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะฮะผมไม่รู้เหมือนกันนะว่า story เนี่ยเขาเป็นยังไงมี story ให้อ่านไหม Corrupt Box But Sprunki นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเจ้า Corrupt Box Sprunki เนี่ยเป็นที่น่าตื่นเต้นนะครับเพราะว่าเป็น Sprunki ผสมผสานความหลอนใช่ไหมความหลอนและก็ความผิดพลาดของเจ้า Corrupt Box หรือว่าการทดลองใช่ไหมน่าจะเป็นการทดลองครับที่ผิดพลาดนะฮะซึ่งในเวอร์ชันนี้นะครับจะกลายเป็น Sprunki ผสมผสานกับ music <laughs> ผสมผสานกับ music ที่แปลกใหม่ unique โอเค แล้วก็ผสมผสานทั้งคู่นะครับกลายเป็นในเวอร์ชันนี้นะครับหรือว่าเป็นการทดลองที่ผิดพลาดนั่นเองนะฮะนั่นไง <laughs> เหลือเจ้าเอ่อเอ่อนายอำเภอแค่คนเดียวแล้วครับตอนนี้ไม่ นายอำเภอ ไหวไหมเนี่ยนายอำเภอถึงถึงก็ต้องสูบเลยครับ <laughs> ตานี่ลอยแล้วนะโอ้โหลำบากนะฮะแต่ละคนเนี่ยเรียกได้ว่าผมไปดูมาแล้วนะอย่างเช่นเจ้าฟ้าเนี่ยเนี่ยเป็นบ้าเรียบร้อยนะครับเนื่องจากรับแรงกดดันไม่ไหวหรือว่าความเครียดเนี่ยไม่ไหวฮะท่านผู้ชมเห็นไหม Holy moly crap man <laughs> เรียกได้ว่าเครียดมากๆในสถานการณ์แห่งนี้ SCP ผมขอเรียก SCP ได้ไหมหรือว่าการติดเชื้อดีจะได้ให้ทุกคนเข้าใจขอเรียกว่า SCP แล้วกันนะครับกับเรื่องราวข้างต้นที่เราได้ทำการเล่าไปนะฮะว่าสถานีนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับโอ้เรียกได้ว่าเครียดมากเลยพี่เหลือแค่เพียงนายอำเภอนะครับกับเจ้าเอ่อ <laughs> เจ้าเขียวเจ้าโอแวกที่เหมือนจะเป็นบ้าไปแล้วเหมือนกันครับยิงกระสุนไม่ยั้งเลยครับ เหลือคนสติดีๆแค่คนเดียวครับคือเจ้านายอำเภอนั่นเองนะฮะวันนี้เดี๋ยวเราไปตามล่าหาคนอื่นกันนะครับว่าจะมีคนอื่นอีกไหมในการที่จะมีชีวิตรอดแล้วก็มาช่วยนายอำเภอนะครับ เริ่มต้นจากตัวแรกเลยนะฮะตัวนี้ปกติเขาจะเป็นโอเลนส์ใช่ไหมมารอบนี้เป็นโอ <laughs> ไม่น่าจะรอดครับตอนนี้นายอำเภอบอกโอ้เชิด <laughs> นายอำเภอบอกใครจะไปช่วยเราได้บ้างเนี่ยตอนนี้ โอ้ my god อ่ะประมาณนี้นะครับตัวที่สองเนี่ยน่าจะเป็นเจ้าเลนนะครับแต่ว่าท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขออนุญาตอีกนิดนึงนะฮะก่อนที่เราจะไปลุยกันต่อนะครับช่วยนายอำเภอนะครับช่วยกดไลค์ผมก่อนเลยอย่างแรกนะฮะและกด subscribe ด้วยนะฮะจะเป็นกำลังใจให้ผมอย่างมากนะครับกดกันแล้วเรียบร้อยใช่ไหมมาเดี๋ยวเรามาลุย story กันต่อนะครับว่าเจ้านายอำเภอนะครับจะมีคนช่วยเขาหรือเปล่าหรือว่าจะตายอย่างโดดเดี่ยวกับเจ้าเขียวโอแวกนะครับ <laughs> น่าเศร้ามากๆครับอ่ะแต่อีกนิดนึงนะครับร้าน Bew PaKorn นะครับร้าน Roblox ตอนนี้นะครับ map Fisch หรือว่า map อะไรที่ดังๆนะฮะราคาถูกปลอดภัยหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์นะครับลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะฮะเป็น map Roblox นะใครที่เล่น Roblox อยู่นะครับไปเดินดูเล่นสินค้ากันได้นะฮะถูกปลอดภัยหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับไปเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับตัวแรกดูเรียบร้อยเจ้าโอเลนส์ไม่น่าจะรอดและตัวต่อไปครับเจ้าเลด อ๋อ <laughs> story ข้างต้นตัวนี้ก็อ๋อ <laughs> ตัวนี้น่าจะเป็น SCP ปรสิตอย่างแน่นอน คือผมบอกตรงนี้ก่อนนะครับมันไม่ใช่ SCP นะท่านผู้ชมแต่ว่าขออนุญาตเอ่อเล่าในเรื่อง SCP เพื่อจะให้เข้าใจกันนะฮะอย่างชัดเจนว่าตัวนี้ไม่ปกติแน่นอนนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วพวกนี้ก็ไม่ใช่ปรสิตด้วยนะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นหนึ่งใน SCP ปรสิตแล้วกันนะครับที่ฉีกหน้าเจ้า <laughs> เจ้าเลด ซีโอ้โหเป็นเสียงเสียงเลยครับเจ้าตัวต่อไปโอแวกมาช่วยคุ้มกันน้องนายอำเภอหน่อยสู้โอแวกนั่นแหละโอแวกยิงขึ้นฟ้ายิง <laughs> ยิงตรงนี้สิโอ้ นายอำเภอบอกโอ้ยนี่เลือกผิดคนใช่ไหมนะ <laughs> เหลือใครไม่เหลือเหลือโอแวกเครียด <laughs> ตาซ้ายกระตุกเลยเครียดมาก นะกระตุกเลย <laughs> เครียดสุดๆโอ้ยอ่ะมาตัวต่อไปครับตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดนะครับจะเป็น robot หรือเปล่าไม่มั่นใจแต่ว่ารู้สึกว่าสลับกันมั่วหมดเรียบร้อยนะ งั้นมา โอ้ ไม่นะ น้องเฉาวันเกิลโอ้โหตัวนี้ก็ปรสิตครับ ตาเนี่ยเยิ้มแล้วนะ โอ้ช โอ้โหฟังเสียงได้ไหมครับรู้สึกว่าไม่มีปุ่มฟังเสียงนะฮะท่านผู้ชมอ่ะงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตนิดนึงนะขออนุญาตฟังเสียงน้องเอ่อเฉาวันเกิลก่อนแล้วกันนะครับตาเยิ้มมาเลยครับ อ่ะฮะโอ้โห เบสแน่นมากครับ ไป ไปนายอำเภอมาคุมต่อ ต้นไม้ครับรอบนี้ต้นไม้ไม่น่าจะรอดครับตัวนี้น่าจะโดนสิงเหมือนกันนะฮะ รู้สึกว่าหน้าเขาดำมืดขึ้นหรือเปล่า เกิดอะไรขึ้นครับ หรือว่าเป็นปรสิตหน้ามืด <laughs> มีเหรอ ถ้ามีก็น่าจะใช่ครับตัวนี้ น้องต้นไม้นะฮะ เรียบร้อยตัวต่อไปครับมาถัดจากต้นไม้มาเลยครับ โอ้ เจ้าพิง เดี๋ยวนะ โอ้ โหดูครับดูเพลง เรียกได้ว่า แหวกแนวจากคนอื่นมากครับ เพราะว่า ตัวนี้ครับรู้สึกว่าจะเป็นเหมือน เอ่อซอด้วง <laughs> เขาเรียกว่าอะไรเครื่องสีแล้วกันไม่ว่าจะเป็นเครื่องสีประเภทไหนนะครับเป็นแนวออกโทนเสียงเออเขาเรียกว่า high voice ก็คือเสียงสูงนั่นเอง Oh my god มาครับตัวต่อไปครับ ถัดออกมาจากคุณชมพูนะครับ โอ้นี่เจ้าเจ้าม่วงคือรับแรงกดดันไม่ได้ครับ ท่านผู้ชม แล้วด้วยความที่เขาผูกคออย่างนี้ฮะศพเขาเนี่ยน่าจะโดนสิงด้วยปรสิตสักตัวหนึ่งนะครับเข้าไปในสมองเรียบร้อยนะแต่รู้สึกว่ายังควบคุมร่างกายของเจ้าม่วงไม่ได้ครับ มีเพียงเสียงออกมาครับตายังมีแสงนี่น่าจะเป็นหิ่งห้อยเข้าไปในหัวหรือเปล่าโอ้น่ากลัวมาก <laughs> ยิ่งพูดยิ่งน่ากลัวเอาไปไม่เอาแล้วไม่พูดแล้วไม่พูดแล้ว โอ้ my god เจ้าม่วงรับแรงกดดันไม่ได้ นี่ครับชิงฉาบ โอ้ชิงฉาบก็ สติไปแล้วครับโอ้โห สามร้อยหกสิบองศา <laughs> เจ้าเอาแวกมาช่วยยิงอีกรอบสิลูกซองยิงเลย นั่นแหละ อ่ายิงขึ้นฟ้าเหมือนเดิมเลย <laughs> เปลืองกระสุนไม่ใช่อะไรออกไปเลยแกโธ่มาครับตัวต่อไปครับตัวโอ้เจ้า robot แต่โดนยิงโอ้โห ใครเป็นคนคิดเนี่ย robot เขาเป็นหุ่นยนต์พี่เขาไม่ตายหรอกเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ครับ ฟังเสียงหน่อยแล้วกันนะครับ โอ้เสียงแบบเหมือนฝนฟ้าคะนองหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้ครับแต่ตอนนี้ยังไม่เจอผู้รอดชีวิตคนอื่นนอกจากโอแวกกับนายอำเภอนะครับแต่นายอำเภอนี่คือเขาเก่งมากเลยนะที่ยังทนในสภาพเขาเรียกว่าแรงกดดันได้ขนาดนี้นะครับสติดีสุดๆครับ โอ้ดดวงอาทิตย์ครับโอ้ กินอะไรเข้าไปอะแก แกเอาแกอย่าเพิ่งออกไปสิมานี่ก่อนโอ้โหหิวข้าวหรือเปล่า <laughs> อืมโอ้ ไฟฟ้า โอ้ เจ้าดวงอาทิตย์ครับ คือก่อนตายเนี่ยผมคิดว่านะเขาโดนปรสิตเข้าสิงครับแต่ว่าเขาก็ไม่อยากให้ปรสิตเนี่ยไปทำร้ายคนอื่นนะก็เลยพยายามกินเจ้าไฟฟ้านี้เข้าไปใช่ไหมให้ช็อตตัวเองให้ตายพร้อมปรสิตนะครับแต่ว่าครับ โอ้โห ยังสู้ๆอยู่นะยื้อๆอยู่เจ้าปรสิตกับไฟฟ้านะครับยังไม่มีใครตายแต่ว่าก็ยังทำอะไรไม่ได้นะตัวนี้อ่ะ ตัวต่อไปครับเป็นคลื่นไฟฟ้ามาเลยครับคลื่น สัญเอ่อเขาเรียกว่าชีพเอ่อสัญญาชีพของของชีวิตครับ ขึ้นขึ้นลงลงครับตัวนี้ไม่แน่ใจว่าตายหรือเปล่าหรือเกิดอะไรขึ้นกับเขานะฮะ แต่ว่าครับน่าจะรอดยากนะฮะในสถานการณ์แบบนี้นะครับ โอ้ my god ตัวนี้เป็นน้ำแข็งเหรอ มา ผู้รอดชีวิตอีกคนหนึ่งหรือเปล่า เจ้านายอำเภอ <laughs> รอดกี่โมงแบบนี้ โอ้โห น่าจะเป็นการเป็นอีกคนหนึ่งครับที่โดนทดลองแน่นอนครับตัวนี้น้ำแข็งแบบนี้น่าจะโดนแช่นะครับแช่แข็งแช่แข็งนะฮะก็เลยหน้าซีดนะครับ แต่ว่าพอออกมาสู่สภาพอากาศของจริงเนี่ยเห็นไหมเขาเริ่มปรับตัวได้นะก็เลยเริ่มแบบว่ามีสีน้ำตาลกลับมานะครับแต่ก็ยังเย็นอยู่ดีนะยังแข็งอยู่เหมือนเดิมนะครับก็อาจจะยังทำอะไรไม่ได้นะฮะตัวนี้ อ่ะประมาณนี้แล้วกันอ่ะออกก่อนแล้วกัน เพื่อไม่แสบหู <laughs> ไม่ใช่อะไรไปตัวต่อไปครับตัวกล่องสี่เหลี่ยมผืนผ้า โอ้เจ้าคอมพิวเตอร์เดี๋ยวนะแก รอดไหมคุยกับเจ้านายอำเภอหน่อย ไม่รอดครับดูท่าทางแล้วอุ้ย โอ้โอ้โอ้อะไรอะ อะไรนะอ่านไม่ทันเฮล แล้วก็ โหอ่านอ่านไม่ทันครับ <laughs> โอ้ยากแฮะ อ่านคำว่าเฮลออกคำเดียวครับรู้สึกว่าเจ้าคอมพิวเตอร์เนี่ยน่าจะโดนเออเขาเรียกว่าโจมตีด้านเอ่ออิเล็กทรอนิกส์หรือว่าด้านออนไลน์นั่นเองนะฮะไวรัสนั่นเองท่านผู้ชม น่าจะต้องการความช่วยเหลือนะครับ แต่ตอนนี้เหลือแค่นายอำเภอเอาชีวิตตัวเองให้รอดเนี่ยยังยากเลยนะฮะเจ้าคอมแกทนไปก่อนนะ โอ้นี่ไงอีกคนหนึ่งที่ยังมีชีวิตรอดท่านผู้ชมแต่ว่าเขายังไม่ได้เป็นอะไรนะไม่ได้เป็นบ้าด้วยแต่ว่าเกือบแล้วครับ สติเนี่ยเห็นไหมเริ่มไปแล้วนะ ตาเขาเริ่มเริ่มไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเรียบร้อยครับแต่ว่ายังมีชีวิตอยู่นะเจ้านายอำเภอคือแบบกำลังช่วยประคองชีวิตเจ้าตัวนี้กับเจ้าโอแวกอยู่นะครับนี่คือสามผู้รอดชีวิตณตอนนี้นะครับ แก ออกไปเลยไม่ต้องไปยิงเดี๋ยวยิงพวกตัวเองโดนขึ้นมาทำไงเนี่ยเข้าโรงพยาบาลอีก แต่ว่าโรงพยาบาลตอนนี้น่าจะไม่มีเรียบร้อยเพราะว่า ปรสิตเข้าสิงไปหมดแล้วครับตัวนี้ด้วยไซมอน โอ้เจ้าแบ็คโอ้เจ้าแบ็คมีปากเดี๋ยวนะ What เกิดอะไรขึ้นกับเจ้าแบ็คครับเจ้าแบ็คก็ยังไม่รอดนะเดี๋ยวว่านายอำเภอคือยังคุมสติได้โห <laughs> เนี่ยผมเป็นเจ้านายอำเภอนะ คุมสติได้เนี่ยยากมากๆนะฮะเพราะว่าคนที่คุยด้วยเนี่ยก็ไม่มีนะเจ้าฟ้าหมีฟ้าเนี่ยก็น่าจะคุยด้วยไม่ได้นะครับสติเนี่ยเริ่มหลุดแล้วนะ หรือว่าจะเป็นเจ้าโอแหวงนะครับก็น่าจะบ้าเหมือนกันนะฮะแต่ว่าก็ยังคงสามารถช่วยเหลือด้าน กายภาพลูกซองนั่นเองนะครับเฮ้ย เขาพูดอะไรอะ เนี่ย เหมือน อ๋อเนี่ยนะ เป็นตัวเลขครับ เนี่ย four three เป็นตัวชนวนระเบิดหรือเปล่าเนี่ย ten nine eight seven ครับ เป็นตัวเลขครับเจ้าตัวนี้นะฮะเจ้าไซมอน อาจจะเป็นตัวระเบิดเวลาก็ได้นะครับ ตัวต่อไปโอ้เจ้าเกร เอาออกเลยเจ้าไซมอน อ่ะเราเอาตัวอื่นออกก่อนแล้วกันนะครับ เจ้าเกร ตาแดงฉ่ำมาเลยนะครับ น่าจะเรียกได้ว่าปรสิตเนี่ยเข้าสิงเรียบร้อยแต่ว่ายังไม่ได้กลายร่างนะครับ เจ้านายอำเภอก็เลยบอกว่าอ่ะแกมัดไปก่อนเผื่อแกเป็นปรสิต <laughs> ก็เลยมัดขังเอาไว้ครับ แต่ว่ายังยังโอเคอยู่นะ รีบหายารักษามาเร็ว น่าจะยังยากนะครับก็เลยรีบมัดไว้ก่อนเกรแกทนไว้ก่อนอย่าให้ปรสิตเข้าสิงเวนด้ามาช่วยเพื่อนหน่อย โอ้ เวนด้าอีกหนึ่งคนครับที่ยังมีชีวิตอยู่และรู้สึกว่าเขาจะไม่ได้เป็นบ้าด้วย แต่ว่าเขาเศร้ามากครับเพราะว่าเจ้าเกรเนี่ยน่าจะเรียกได้ว่าโดนปรสิตเข้าสิงนะฮะเวนด้าก็เลยเศร้าตามไปด้วยนะครับไปยืนข้างๆกันเลยเจ้าสิงเอ่อคนยังมีชีวิตอยู่แล้วก็เจ้าหมีฟ้าด้วยยังมีชีวิตอยู่นะครับ ตามหาเจอแล้วครับทั้งหมดเนี่ยเอ่อห้าคนนะครับที่ยังอยู่รอดในทั้งหมดกี่คนนะสาม หก เก้า สิบในทั้งหมดยี่สิบคนนะครับรอดเพียงแค่ห้าคนเท่านั้นไอ้นี่เอาออกไม่ใช่อะไรนะเสียงเสียงดัง <laughs> แสบหัวมาครับอีกตัวหนึ่งไม่ไม่โหไม่รอดครับ โอ้ เจ้าตัว test ดีหนุ่ม test ดีกับพี่มา test ยา <laughs> ไอ้นี่น่า test ดีเกินไป test ยาไปด้วยจนบ้าไปเลยครับ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ทำอะไรเอ่ออันตรายนะน่าจะยังคงอยู่ในกระบวนการฟักไข่แน่นอนครับอีกไม่นานเนี่ยน่าจะกลายเป็นเหมือนเจ้าตัวนี้แน่นอนเจ้าเลส ที่แบบหัวกากบาทไปแล้วครับเนี่ย โอ้โห อยู่ได้ไม่นานแน่นอนครับ ประมาณนี้ครับสำหรับผู้รอดชีวิตนะคะทั้งห้ารายกับสิ่งมีชีวิตแปลกปลอมอีกสิบห้ารายนะฮะ เรียกได้ว่าทั้งห้าคนนี้ต้องรวมตัวกันนะครับเพื่อจะให้ตัวเองเนี่ยสติไม่หลุดนะครับเพราะถ้าเมื่อไหร่นะฮะเหลือตัวคนเดียวนะครับสติหลุดแน่นอนโดยเฉพาะเจ้าหมีฟ้านะครับเขายังเด็กนะฮะอายุแค่สิบสี่ สิบห้าเองนะครับก็เลยอาจจะยังรับแรงกดดันขนาดนี้ไม่ได้ครับแต่ว่าเจ้าเขียวที่บ้าอยู่แล้ว <laughs> ตัวนี้ก็เลยแบบ <laughs> ไม่ไม่ไม่สนอะไรทั้งสิ้นอ่ะผมขอยิงก็พอส่วนนายอำเภอครับผู้ที่แบบอยู่ในประสบการณ์มากที่สุดนะครับในการต่อสู้หรือว่าอะไรก็ตามนะครับก็เลยอาจจะยังชินอยู่นะแต่ก็ต้องสูบ <laughs> สูบบุหรี่ประทังชีวิตไว้ด้วยความเครียดที่มากเกินไปนะครับก็เลยต้องพึ่งสิ่งเสพติดซึ่งไม่ดีนะครับ เหมือนวันด้านะครับเขาไม่ได้พึ่งอะไรเลยนะแต่ว่าฮิวใจด้วยการร้องเพลงนะฮะเพราะว่าเขาจะทำให้จิตใจเขาสงบเนาะเรียกได้ว่าแต่ละคนก็มีสิ่งที่เรียกได้ว่าควบคุมสติของตัวเองหรือว่าสิ่งของสิ่งที่ตัวเองชอบเพื่อคุมสตินะครับเป็นของตัวเองทั้งหมดนะฮะอย่างเช่นเจ้าหมีฟ้าเล่นอ่าไอ้เจ้าหุ่นเอ่อเขาเรียกหุ่นมีเสียงนี้นะครับก็จะทำให้ตัวเองไม่บ้าส่วนเจ้าเอ่อนายอำเภอคือสูบบุหรี่นะครับ เจ้าตัวแวนด้าร้องเพลงนะฮะส่วนอันนี้บ้าอยู่แล้วไม่ต้องสน <laughs> โอแวกก็เลยเอ่อแก้ด้วยการใช้ปืนนะครับไล่หวดนั่นเองไล่ยิงนั่นเองเขาก็กลายเป็นปกติทั้งหมดนะครับแต่ว่าเจ้าเกรเนี่ยไม่ได้เป็นบ้านะแต่ว่าโดนปรสิตเข้าสิงต่างหากนะฮะเพราะฉะนั้นต้องรีบหายารักษานะครับตอนนี้เขายังไม่เป็นอะไรมากเลยนะครับ story วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าคอรัปใน Sprunki นั่นเองนะฮะ แน่นอนครับเวอร์ชันนี้เป็นเนื้อเรื่องมันมีภาคต่อแน่นอนครับเป็นภาคที่สองเนาะนน่าจะ fan-made นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราค่อยมาต่อกันละกันนะครับในภาคสองคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับให้ห้าคนเขาจัดการและใช้ชีวิตต่อไปนะฮะวันนี้เราให้กำลังใจเขานะครับเดี๋ยวภาคสองจะมาเร็วๆนี้แน่นอนนะครับซีโอผมเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับ